ถึงคราวต้นไม้ที่ทุกท่านรอคอยครับก็คือพุดน้ำบุษย์เป็นต้นไม้ที่น่าปลูกอย่างมากๆเลยด้วยเหตุผลหลายประการไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ที่ให้ดอกตลอดทั้งปีแล้วดอกก็มีสีสันสดใสนอกจากนั้นแล้ว เป็นดอกไม้ที่ให้กลิ่นหอมเอาเสียมากๆเช้าจรดค่ำจรดเย็นจนไปถึงเช้าอีกวันหนึ่งก็ยังคงให้กลิ่นหอมอยู่เลยครับแล้วก็รวมไปถึง การที่เขาสามารถจะเจริญเติบโตสูงขึ้นไปถึง 4-5 เมตรนั่นหมายความว่าตัวเขาเองเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กหรือเป็นไม้พุ่มสูงได้ด้วยแต่ไม่จำเป็นที่จะต้องผูกเขาไว้เป็นไม้พุ่มสูงหรือเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเราสามารถจะปลูกควบคุมทรงพุ่มให้อยู่ในกระถางแล้วก็อยู่ในพื้นที่รับแสงแดดเต็มวันไว้ก็จะได้ดอกตลอดทั้งปีแล้วก็ส่งกลิ่นหอม จัดว่าเป็นต้นไม้เลี้ยงง่ายอีกต้นหนึ่ง แน่นอนครับมือเย็นทำคลิปนี้เพื่อป้ายยาให้ทุกท่านได้ไปหามาปลูกกันอย่างไรก็ตามไปรับฟังข้อมูลปัจจัยแวดล้อมในการสนับสนุนการเจริญเติบโตของพุดน้ำบุษย์ก่อนครับ เช่นเคยครับมือเย็นต้องขอขอบคุณทุกๆความคิดเห็นเลยที่สอบถามมาว่าอยากจะรู้จักกับเจ้าพุดน้ำบุษย์เราก็เริ่มไปทำความรู้จักก่อนเลยว่าตัวเขาเองนั้นไม่ใช่ต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเราแต่มาจากประเทศหมู่เกาะอย่างโมลุกะ แล้วก็รวมไปถึงฟิลิปปินส์แล้วก็หมู่เกาะอย่างสุลาเวสีด้วยนั่นเองสำหรับชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าพุดน้ำบุษย์ก็คือ Gardenia mutabilis โดยชื่อสกุล Gardenia นี้ก็ตั้งชื่อให้เป็นเกียรติกับนักพฤกษศาสตร์ชาวสกอตแลนด์นอกจากนี้ชื่อชนิด mutabilis นั้นตามความหมายของภาษาละตินหมายถึงเปลี่ยนแปลงได้ทั้งนี้นักพฤกษศาสตร์ก็พรรณนาจากคุณลักษณะของดอกเดี่ยวที่ออกมานี้ในช่วงระยะแรกถึงแม้ว่าจะเป็นหลอดยาวๆแล้วก็ตัวกลีบดอกนั้นจะพันเป็นเกลียวอยู่แต่พอผายออกมาก็จะมีสีเหลืองนวลหลังจากนั้นก็จะมีเปลี่ยนแปลงสีให้เข้มขึ้นเรื่อยๆแล้วก่อนที่เขาจะร่วงลงมาก็จะเป็นสีเหลืองเข้มๆไม่ต่างอะไรกับสีของบุษราคัมในที่นี้จึงทำให้ในชื่อไทยมือเย็นสันนิษฐานว่าที่เราเรียกว่าพุดน้ำบุษย์ก็มาจากคุณลักษณะของสีสันนี่แหละครับว่าสีดอกเข้มๆคล้ายกับสีของบุษราคัมก็จึงกลายมาเป็นชื่อไทยว่าพุดน้ำบุษย์ชื่อนี้เหมาะกับเจ้าพุดน้ำบุษย์หรือต้นไม้ต้นนี้อย่างยิ่งเพราะว่าทั้งตัวกลีบดอกหรือสันฐานดอกนั้นก็สวยงามสีสันดอกก็สดใสแล้วประกอบกับตัวกลิ่นหอมที่โชยออกมานั้นก็ถือว่าเป็นกลิ่นหอมที่หลายๆท่านปรารถนาที่จะมาปลูกในบ้านเรือนเลยครับอย่างไรก็ตามเราไปดูสันฐานของเขาก่อนเพื่อที่จะได้ตัดสินใจ นำมาปลูกไว้ในบ้านเรือนอย่างที่มือเย็นโปรยไปในตอนต้นเลยว่าเขาเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กหรือจัดว่าเป็นไม้พุ่มสูงไม่ผลัดใบนั่นหมายความว่าตัวเขาเองจะสูงไปได้ถึง5 เมตรเลยและคุณลักษณะความไม่ผลัดใบของเขาไม่ได้หมายความว่าไม่ทิ้งใบเลยนะครับจากภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้เราก็จะพบว่าจะมีการทยอยทิ้งใบอยู่เรื่อยๆอยู่เนืองๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูฝนที่มีปริมาณน้ำฝนมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งสะสมอยู่ในดินก็ทำให้ตัวเขาเองนั้นจะมีการทยอยทิ้งใบเหลืองหรือใบแก่นั้นหลุดร่วงลงมาพอสมควรเลยครับเป็นภาระให้เก็บกวาดประกอบไปกับตัวดอกที่ร่วงหล่นไปนั่นเองสำหรับตัวสันฐานของลำต้นที่มีอายุมากๆนั้นก็จะกึ่งมีเนื้อไม้แล้วตัวเปลือกผิวของลำต้นนั้นก็จะเป็นเปลือกผิวเรียบจะมีลักษณะเป็นตะปุ่มตะป่ำหรืออาจจะมีการแตกเป็นร่องบางๆบ้างตัวปุ่มปมต่างๆเหล่านั้นเป็นเลนติเซลที่ทำหน้าที่ในการแลกอากาศกับตัวต้นนั่นเองครับสำหรับการแตกกิ่งของเจ้าพุดน้ำบุษย์นั้นเราก็จะพบว่าจะมีการแตกกิ่งก้านออกไปเป็นคู่ๆแบบนี้นะครับสลับกันไปเรื่อยๆประกอบกับตัวส่วนยอดอ่อนนั้นก็จะมีสีเขียวและใบเนี่ยมักจะไปกระจุกอยู่บริเวณปลายยอดต่างๆเหล่านั้นเราจะเห็นใบเดี่ยวขึ้นตรงข้ามแล้วก็สลับกันไปเรื่อยๆโดยใบเดี่ยวเหล่านี้ก็จะมีลักษณะเป็นรูปไข่หรือรูปรีแกมขอบขนานปลายใบแหลมตัวส่วนกว้างของใบเนี่ยก็จะอยู่บริเวณกลางใบแล้วค่อยๆสอบเข้าหาตัวก้านใบขอบใบเรียบแต่ว่าตัวเนื้อใบนั้นก็จะมีลักษณะยกนูนขึ้นเล็กน้อยเราเห็นเส้นใบได้อย่างชัดเจนเลยแล้วตัวสันฐานของใบบริเวณด้านหลังนั้นเราก็จะเห็นสีเขียวเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นสีที่ drop หรือสีอ่อนลงเล็กน้อยเนื้อใบผิวด้านบนนั้นก็จะมีลักษณะเป็นสีเขียวเป็นมันเห็นเส้นใบได้อย่างชัดเจนและแน่นอนเลยครับลักษณะของผิวใบในลักษณะนี้ก็จะขับเน้นตัวดอกของเขาได้ดีมากๆเลยดอกที่เราเห็นนั้นเป็นดอกเดี่ยวครับจะมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือขึ้นอยู่บริเวณปลายยอดแล้วก็ตามซอกใบใกล้ปลายกิ่งโดยจะเห็นตัวดอกเดี่ยวเหล่านี้จะมีโคนเชื่อมติดกันเป็นหลอดเลยนะครับแล้วก็ตัวกลีบดอกบริเวณด้านปลายนั้นก็จะแผ่กว้างออกไปประมาณ8กลีบแล้วก็จะมีลักษณะของบิดเกลียวเล็กน้อยตัวปลายกลีบมนโดยดอกเหล่านี้นะครับส่งกลิ่นหอมนวลๆกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยแต่ถ้าอากาศเย็นตัวลงเราจะได้กลิ่นหอมเขาอย่างชัดเจนเลยครับแล้วก็พัฒนาการอย่างหนึ่งที่สอดคล้องตามชื่อชนิดที่นักพฤกษศาสตร์ตั้งให้ก็คือเปลี่ยนสีได้เมื่อแรกๆนั้นเราจะเห็นเป็นสีขาวอมเหลืองหรือสีเหลืองนวลๆและหลังจากนั้นก็จะแปลเปลี่ยนสีให้เข้มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะหลุดร่วงไปในที่สุดแต่ไม่ต้องกังวลถึงแม้ว่าจะใช้ระยะเวลาประมาณสัก 2-3 วันในการหลุดร่วงไปแต่การออกดอกของเจ้าพุดน้ำบุษย์นั้นออกดอกตลอดทั้งปีและถ้าหากเราเลี้ยงดูดีๆปลูกเขาไว้ในพื้นที่รับแสงแดดเต็มวันแล้วก็เขาจะให้ดอกดกแล้วก็จะสร้างภาระงานสำหรับเราพอสมควรในฐานะคนที่ปลูกเลี้ยงไว้ได้ดีนะครับเพราะใบทั้งร่วงด้วยแล้วก็ดอกก็ร่วงหล่นเป็นภาระงานกับเราพอสมควรแต่ถ้าแลกไปกับกลิ่นหอมแล้วก็ความสวยงามของดอกพุ่มใบแล้วก็ควรปลูกไว้เป็นอย่างยิ่งเลยครับถ้าหากท่านสนใจจะนำมาปลูกก็สามารถจะสั่งซื้อจากทางช่องทางออนไลน์ใน Shopee Lazada หรือชุมชนคนรักต้นไม้ต่างๆรวมไปถึง การซื้อจากร้านต้นไม้ใกล้บ้านนะครับเป็นต้นไม้ยอดฮิตที่มักจะมีติดร้านไว้จำหน่ายด้วยนั่นเองหรือท่านที่มีเจ้าพุดน้ำบุษย์ไว้อยู่ติดบ้านอยู่แล้วต้นใหญ่โตมือเย็นแนะนำครับว่าลองตอนกิ่งแบ่งปันให้กับคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้
สำหรับพื้นที่ในการปลูกที่เหมาะสมก็ควรจะเลือกในพื้นที่ที่มีแสงแดดเต็มวันไว้เป็นดีที่สุด ถ้าหากจะย่อหย่อนลงมาก็ประมาณสัก 4-6 ชั่วโมงต่อวัน
อย่างไรก็ตามปลูกในพื้นที่รับแสงแดดเต็มวันเป็นดีที่สุดเลยนะครับ
นอกจากนี้ในเรื่องของการปรุงดินปลูกขอให้ร่วนระบายน้ำดีมีอินทรีย์วัตถุสูง โดยใช้ดินปลูกในพื้นที่เราต้องการจะปลูกนั่นแหละขุดขึ้นมาถือเป็น1ส่วน หลังจากนั้นผสมคลุกเคล้ากับอินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอีกสัก1ส่วนใช้เป็นวัสดุปลูกได้ดีเลย
สำหรับเรื่องของการบำรุงดูแลรักษาอย่างเป็นประจำวันรดน้ำทุกวันเป็นดีที่สุดและรวมไปถึงในช่วงฤดูแล้งเขาเป็นต้นไม้ที่ทนแล้งได้นะครับแต่มือเย็นเชียร์ให้รดน้ำทุกวันอย่างน้อย1ครั้งต่อวันเขาจะได้มีน้ำไปใช้ในกระบวนการต่างๆของเขาแล้วก็ได้จะออกดอกให้เราได้เห็นอย่างต่อเนื่องนั่นเองรวมไปถึงการให้ปุ๋ยสามารถให้แต่เพียงปุ๋ยคอกได้เลยนะครับโรยลงไปที่บริเวณผิวโคนต้นแล้วถ้าเป็นไปได้สามารถจะพรวนดินได้ด้วยก็จะดีเลยรวมไปถึงถ้าหากจะให้ปุ๋ยเคมีก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันสามารถจะใช้ได้ทั้งสูตรเสมอเช่นสูตร15 15 15 16 16 16แบบนี้หรือจะใช้ปุ๋ยที่เป็นสูตรเร่งดอกให้บางครั้งคราวก็ทำได้เช่นเดียวกันหรือจะเป็นปุ๋ยละลายช้าสูตรเร่งดอกเช่น12 25 6แบบนี้ก็เหมาะอย่างยิ่งเลยครับอย่างไรก็ตามถ้าหากได้แดดดีๆแล้วก็ให้น้ำเขาอย่างต่อเนื่องในทุกๆวันรวมไปถึงให้ปุ๋ยด้วยมีดอกให้เราเห็นแน่นอนทุกๆวันเลยครับอย่างไรก็ตามเรื่องที่ควรจะต้องดูแลเขาก็คือเรื่องของการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูฝนที่มีฝนตกชุกอย่างนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะถูกเชื้อราและแบคทีเรียเข้าทำลายก็จะเกิดอาการเป็นใบจุดใบไหม้ต่างๆเหล่านี้มือเย็นแนะนำให้ใช้ไตรสารแล้วก็ผสมลามิน่าเข้าไปด้วยนะครับฉีดพ่นให้ทั่วทรงพุ่มเลยในช่วงระยะเวลาเย็นๆแบบนี้จะช่วยป้องกันและกำจัดเจ้าเชื้อราและแบคทีเรียที่สร้างปัญหาให้กับต้นไม้ของเราในช่วงฤดูฝนนี้ได้ดีมากๆเลยและนอกจากนี้บางท่านอาจจะเจอการเข้าระบาดเข้าทำลายของเจ้าเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งที่เข้าทำลายต้นอื่นๆด้วยแต่ก็มีแนวโน้มที่จะเข้าทำลายต้นพุดน้ำบุษย์ของเราด้วยเช่นเดียวกันด้วยเหตุนี้ถ้าเจอการเข้าระบาดเข้าทำลายในต้นไม้อื่นๆและกังวลว่าจะเข้าทำลายพุดน้ำบุษย์ของเราด้วยมือเย็นก็เชิญชวนให้ท่านใช้ชีวภัณฑ์บูเวรินแล้วก็รวมไปถึงเมทาซานผสมน้ำฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นนะครับจะช่วยให้เกิดการป้องกันกำจัดเจ้าแมลงปากดูดต่างๆเหล่านั้นให้ล้มหายตายไปนั่นเองอย่างไรก็ตามหนอนก็มีเข้ามากัดกินบ้างนะครับแต่ไม่ถึงกับทำให้ล้มหายตายไปได้ง่ายๆแต่ถ้าเจอการระบาดมือเย็นแนะนำให้ใช้ไลนิ่งในการผสมน้ำฉีดพ่นลงไปนะครับพยายามให้โดนตัวเขาฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆแล้วก็ให้โดนตัวเขาก็จะทำให้เขาล้มหายตายไปภายใน5ชั่วโมงและที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีตกค้างไว้ในสวนของเราด้วยนั่นเองสำหรับเรื่องของการตัดแต่งกิ่งเป็นธรรมชาติอยู่เองที่เจ้าพุดน้ำบุษย์นั้นจะมีการทิ้งกิ่ง ให้เหี่ยวแห้งแล้วก็ตายไปในที่สุดนะครับมีวิธีการเช็คอย่างง่ายๆอย่าเพิ่งมั่นใจว่าเราเห็นกิ่งแห้งแล้วก็ใบไม่มีเลยเขาจะล้มหายตายไปมือเย็นแนะนำให้ใช้อย่างที่มือเย็นทำนะครับก็คือใช้ปลายเล็บนี่แหละขูดผิวของเปลือกดูสักนิดนึงถ้าแห้งๆแล้วก็ไม่มีเปลือกสีเขียวเลยนั่นแสดงว่าเขาล้มหายตายไปแล้วเราก็ใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งหรือใช้มือหักออกก็ได้นะครับ สำหรับกิ่งที่ยังคงมีสัญญาณชีพอยู่ก็จะมีเปลือกสีเขียวเมื่อเราสะกิดด้วยปลายเล็บของเรานั่นเองแล้วนอกจากนี้การตัดแต่งกิ่งควบคุมทรงพุ่มให้อยู่ในระยะที่ต้องการจะปลูกเป็นไม้กระถางที่มีความสูงไม่เกินสักเมตรหนึ่งก็สามารถทำได้ใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งขนาดเล็กๆเล็มเขาออกเป็นช่วงๆนะครับมีผลดีก็คือจะทำให้ได้ยอดใหม่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้ยอดใหม่เราก็มีโอกาสที่จะได้เห็นดอกใหม่นั่นเองเพราะว่าดอกของเขาออกดอกบริเวณปลายยอดแล้วก็ตามซอกใบใกล้ปลายกิ่งนั่นเองนอกจากนี้แล้วเราจะปลูกเขาไว้ให้เป็นไม้พุ่มสูงขึ้นมาสูงประมาณสัก 2-3 เมตรก็ทำหน้าที่ได้เช่นเดียวกันทำให้เราเห็นทั้งดอกแล้วก็ได้กลิ่นหอมในช่วงระยะเวลาเย็นๆหากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่ใช้สวนในช่วงระยะเวลาเย็นๆแล้วก็มีศาลาในสวนแล้วก็มือเย็นเชิญชวนทุกท่านนะครับได้ไปหาพุดน้ำบุษย์มาปลูกกันแต่อย่าลืมว่าต้องมีพื้นที่รับแสงแดดเต็มวันแล้วก็ปลูกเขาไว้ในบริเวณนั้นนะครับเป็นต้นไม้ที่น่าปลูกมากๆทำคลิปนี้ป้ายยาเชิญชวนทุกท่านได้ไปหามาปลูกกันนะครับแล้วอย่าลืมว่าถ้าหากท่านปลูกต้นไม้แล้วประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลงและตัวท่านเองก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงต่างๆเหล่านั้นแล้วก็มือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทยซึ่งมีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรคแล้วก็ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลงได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีตกค้างไว้ในสวนของเราให้เราต้องเป็นกังวลแต่ประการใดนะครับหากท่านสนใจก็สามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทยและนอกจากนี้แล้วท่านสามารถจะ add ไลน์คุยกับ Apply Chem ได้โดยตรงโดยช่องทางนี้ท่านสามารถซักถามปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้และให้ Apply Chem แนะนำว่าจะจัดการกับต้นไม้เหล่านั้นอย่างไรดีโดยไม่ใช้สารเคมีนะครับโดยช่องทางไลน์นั้นก็เป็นช่องทางที่ส่งได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับสำหรับท่านที่รู้ตัวแล้วว่าท่านเป็นคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้แล้วก็มือเย็นเชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้มือเย็นเป็นช่องที่ผลิตสาระดีๆในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆเราผลิตสาระดีๆแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์สัปดาห์ละหลายๆตอนเลยครับถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยท่านจะไม่พลาดคลิปสาระดีๆจากเราไปนั่นเองรวมไปถึงกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แบ่งปันให้คนรักและชื่นชอบต้นไม้ได้รับรู้ด้วยคนว่าพุดน้ำบุษย์นั้นน่าปลูกมากๆครับไปหามาปลูกกันนะครับในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอแอปพลายเคมประเทศไทยแล้วก็พุดน้ำบุษย์ลาไปแล้วนะครับพบกันตอนต่อไปครับสวัสดีครับ